ผมเรียนว่าพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดนำการเมืองมานำการแพทย์หยุดเปิดช่องทางการแสวงหาผลประโยชน์บนความตายของพี่น้องประชาชน ผมเรียนว่าเพื่อให้พร้อมต่อการเปิดประเทศของรัฐบาลในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอันเป็นความหวังและก็ความวิตกกังวลของพี่น้องคนไทยอันจะเป็นการเปิดทางสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้วิกฤตโควิดโดยดำเนินการมาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การควบคุมโรคระบาดต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจทั้งสองเรื่องเป็นภารกิจที่รัฐบาลจะต้องสร้างน้ำหนักให้มีความเท่าเทียมกันและเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนเรื่องที่สองการเปิดวัคซีนเสรีโดยอนุญาตให้เอกชนที่มีศักยภาพสามารถนำเข้าวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกได้ให้การรับรองได้ทันทีทั้งนี้รัฐบาลต้องอำนวยความสะดวกให้เอกชนมีส่วนร่วมในการจัดหาวัคซีนอันจะทำให้วัคซีนที่หลากหลายเพื่อให้พร้อมกับการรองรับสถานการณ์กลายพันธุ์ของเชื้อและความเหมาะสมของประชาชนกลุ่มเป้าหมายต่างๆในจำนวนที่เพียงพอและการจัดทำแผนการกระจายวัคซีนที่มีศักยภาพให้เพียงพอต่อการเปิดประเทศซึ่งเป็นหัวใจของการแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดข้อ สาม เร่งจัดหาวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันได้แก่ไฟเซอร์และโมเดอร์นามาเพิ่มเติมให้เร็วที่สุดเนื่องจากมีการศึกษาที่ชัดเจนว่าวัคซีนชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อสูงและสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ๆในขณะนี้ได้เป็นอย่างดีข้อ สี่ ต่อสถานการณ์ที่โรงพยาบาลไม่รับตรวจเพราะเกรงว่าจะเตียงไม่เพียงพอนั้นเรื่องนี้รัฐบาลต้องปลดเปลื้องข้อจำกัดต่างๆปรับปรุงระบบการบริหารการจัดการของรัฐร่วมกับภาคเอกชนและอาสาสมัครให้ยืดหยุ่นคล่องตัวสอดคล้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่จำนวนผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึง สามถึงสี่ พันรายต่อวันและเป็นเวลาติดต่อกันหลายวันวันนี้เกิดปัญหาสถานการณ์ของการไม่ยอมรับการตรวจหาเชื้อเพราะเกรงว่าจะไม่มีเตียงที่เพียงพอในการรองรับผู้ป่วยข้อ ห้า จัดเพิ่มเตียงและอุปกรณ์ทางการแพทย์ข้อ หก เร่งจัดหา Rapid Self Test ทำการตรวจหาเชื้อให้เป็นไปได้ง่ายให้ประชาชนสามารถตรวจเชื้อได้ด้วยตนเองและอ่านผลด้วยความรวดเร็วข้อ เจ็ด การสื่อสารของรัฐบาลที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความสับสนไม่โปร่งใสส่งผลต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนดังนั้นจึงต้องปรับเปลี่ยนการสื่อสารกับประชาชนที่ต้องตรงไปตรงมาเพื่อฟื้นความน่าเชื่อถือของภาครัฐต่อไปผมเรียนว่าพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดนำการเมืองมานำการแพทย์หยุดเปิดช่องทางการแสวงหาผลประโยชน์บนความตายของพี่น้องประชาชนวันนี้ท่านกำลังนำพาประเทศและประชาชนคนไทยไปสู่ความสิ้นหวังอย่างร้ายแรงที่สุดรัฐบาลต้องเรียนรู้ความผิดพลาดล้มเหลวแล้วเร่งกระจายวัคซีนให้หลากหลายทั่วถึงรวดเร็วและทันการซึ่งจะเป็นบันไดขั้นแรกในการแก้ไขวิกฤตฟื้นฟูประเทศให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง